สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่เราใช้และชอบประจำปี สองพันยี่สิบห้า นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ Subscribe ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ ถ้า Subscribe แล้วไปดูกันเลย มาดูไอเทมแรกนะคะ เป็น Cleansing Water นะคะของ Bioderma อันนี้เราใช้มาค่อนข้างนานแล้วนะคะ เพราะว่าหลังจากใช้แล้วอ่ะ มันไม่ได้ทิ้งความมันความเหนอะไว้บนใบหน้านะคะ แล้วก็ เช็ดเครื่องสำอางได้หมดจดค่ะ แล้วก็สำลีที่เราใช้อยู่เป็นประจำนะคะ ก็จะเป็นของยูกิยูกิค่ะ เพราะว่าสำลีอันนี้แผ่นจะค่อนข้างใหญ่ แล้วก็จะชอบมีโปรโมชั่น ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ตามร้านพวกบูธวสันต์เนี่ยแผ่นค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ แล้วก็เหยาะของ Bioderma ลงไป เราใช้ประมาณ สองถึงสาม แผ่นนะคะ เช็ดจนกว่าสำลีจะขาวได้เลยค่ะ หรือว่าวันไหนถ้าเราขี้เกียจใช้ Micellar Water นะคะ เราอาจจะใช้ตัว คลินิกนะคะ ตัวนี้เป็น balm ด้านในจะเป็นเนื้อสีขาวแบบนี้นะคะ ก็สัปดาห์หนึ่งอ่ะเราจะใช้ประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ผิวหน้าของเราอ่ะสัมผัสกับสำลีมากจนเกินไปนะคะ ตัวนี้ก็ล้างเครื่องสำอางได้อย่างหมดจดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาสคาร่าที่กันน้ำ Lipstick สามารถนวดนวดคลึงคลึงแล้วก็ใช้น้ำ ล้างออกได้อย่างหมดจดค่ะ แต่ว่าหลังหลังจากล้างด้วยตัวนี้มันอาจจะทิ้งความมันได้นะคะ ซึ่งเป็นปกติของตัว balm ค่ะ แล้วต่อไปนะคะจะเป็นโฟมล้างหน้า ตัวนี้นะคะเป็นไซส์ใหญ่ที่สุดเลยก็คือ เก้าร้อยมิลลิลิตร อันนี้เราใช้มาค่อนข้างนานนะคะ ก็คือใช้ทั้งหน้าแล้วก็บางทีก็ใช้ถูตัวได้นะคะ อันนี้ล้างหน้าได้สะอาดหมดจดเลย ไม่ทิ้งความเอียดหรือว่าความมันอะไรไว้บนผิวหน้านะคะ สามารถใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นค่ะ แล้วก็มีโฟมอ่อนๆนะคะ ไม่ได้แบบเป็นวิปโฟมหนามาก อันนี้ล้างได้สะอาดหมดจดจริงๆ ที่สำคัญไม่เคยแพ้เลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นหมวดหมู่ของครีมและเซรั่มกันค่ะ ตัวแรกของไฟนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น เอส เอ พี Dark Spot นะคะ ตัวนี้ก็ใช้สำหรับลดจุดด่างดำพวกรอยดำรอยแดงจากสิวนะคะ อันนี้ใช้ค่อนข้างดี ปีนี้เราน่าจะใช้หมดประมาณ ห้าถึงหก ขวดได้ ตัวนี้นะคะ มันก็จะเป็นเซรั่มน้ำสีเหลือง ประมาณนี้ ตอนที่ทาค่ะ มันอาจจะรู้สึกเหนอะๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทิ้งแบบพวกความมันหรือว่าความเหนอะอะไรจนเกินไป ส่วนกลิ่นไม่มีน้ำหอมนะคะ ไม่ได้มีกลิ่นหอมอะไร แต่ว่าก็เป็นกลิ่นปกติ เอาเป็นว่าไม่มีกลิ่น แต่ว่ามันจะมีความแบบเหนอะๆเหนืดๆนิดนึงนะคะ ซึ่งโดยปกติเราจะทาแค่ตอน ตอนกลางคืน พอลงตัวเซรั่ม Dark Spot เสร็จนะคะ ก็จะเป็นตัว Skin Barrier Pre แล้วก็ Postbiotic ของไฟเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Moisture บำรุงได้ทั้งเช้าแล้วก็ตอนเย็นเลยค่ะ ตอนเช้านะคะเราสามารถใช้แล้วก็แต่งหน้าต่อได้ทันทีค่ะ ไม่ได้ทิ้งความเหนอะหนะไว้บนใบหน้าเลยสำหรับปีนี้นะคะ เราใช้ตัวไฟ Pre และ Post Biotic ประมาณ ห้าถึงหก ขวดได้แล้วค่ะสำหรับ item ต่อมานะคะ ถ้ารู้สึกว่าผิวหน้ามันอ่อนแอหรือว่ามีความแห้งจนเกินไปนะคะ แต่งหน้าไม่ติดเราก็จะใช้ตัวนี้ทาดาเป็นตัว balm ของ La Roche-Posay นะคะ ตัวนี้เราสามารถทาได้ทั้งตอนเช้าตอนเย็นได้เลยค่ะ แต่ว่าตอนเช้ามันอาจจะรบกวน Makeup นิดนึง แต่ว่าช่วงนี้อากาศช่วงเดือนธันวาปลายปีนี้นะคะ ประเทศไทยของเราอากาศค่อนข้างแห้งนิดนึง เราก็เลยใช้ใช้ตัวนี้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น หลังจากนั้นก็กันแดด ซึ่ง อันนี้ของ Beauty of Joseon นะคะ เรารู้สึกว่าตัวนี้ทาไปไม่รบกวน Makeup นะคะ แล้วก็ทำให้เราอะแต่งหน้าสวยขึ้น เพราะว่าเนื้อครีมกันแดดของเขาอะมันจะเพิ่มความชุ่มชื้นได้ค่อนข้างดี ซึ่งโดยปกติเราอะจะเป็นคนผิวค่อนข้างแห้งนะคะ แล้วก็มันตรง T-zone บ้าง ต่อมานะคะเป็น item ที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือจะเป็น base Makeup นะคะ ของตัว Bobbi Brown อันนี้เราใช้มาของปีนี้น่าจะกระปุกที่สองได้แล้วค่ะ ก็จะเหลือประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อ balm นะคะ เนื้อสีเหลืองๆ เราอะทาก่อนแต่งหน้านะคะ ก็คือปกติตอนเช้าอะเราจะใช้ตัวไฟ ของเซรั่มก่อน แล้วก็ตามด้วยครีมของไฟ หลังจากนั้นก็จะเป็นครีมกันแดดของ Beauty of Joseon นะคะ แล้วก็จะปิดด้วยตัว Bobbi Brown ค่ะ ก่อนแต่งหน้าไปทำงาน อันนี้ก็จะเป็น routine ที่เราทาตอนเช้านะคะ ก็จะประมาณนี้ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดู Makeup กัน ช่วงนี้เราอินกับแบรนด์นี้มากเลย ปีนี้เราใช้ไปตลับที่สี่แล้วค่ะ แต่ว่าของแบรนด์นี้เขาจะมี refill ก็คือจะเป็นของ JAVIN DE SEOUL นะคะทาดา อันนี้เป็นของเกาหลีนะคะ เราใช้เบอร์ ยี่สิบสอง ค่ะ สูตรนี้จะเป็นสูตร glow ค่ะ ชอบมากเลยเพราะว่าผิวเราค่อนข้างแห้งใช่ไหม แล้วทีนี้เราชอบผิวที่แบบมันมีความ glass skin เบาๆนะคะ ปกติเราก็ใช้แค่หนึ่งหนึ่งพับกดไปเต็มๆ แล้วก็ blend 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 แล้วก็สามารถทาทั่วหน้าได้เลยนะคะ ปกติเราก็กดแค่กดเดียว เพราะว่าไม่ได้อยากให้แบบดูแต่งหน้าหนาจนเกินไป ก็จะ ประมาณนี้ เทียบกัน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือเราใช้ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นไปทำงานหรือว่าไปเที่ยวเล่นด้านนอกนะคะ อันนี้สามารถทาได้ มันจะให้ผิว glass skin เป็นผิวของเราเอง แต่ว่ามันดูสวยขึ้นนะคะ สำหรับเพื่อนที่หน้ามันนะคะ อาจจะต้องทาแป้งเซตอีกรอบหนึ่งได้ item ต่อมานะคะ คือ contour ตัวนี้นะคะ อันนี้เราได้มาจากจีนเฉิงตูนะคะ ด้านในจะเป็นสามช่องแบบนี้นะคะ ซึ่งอันแรกอ่ะมันจะเป็นเหมือนแป้งนางฟ้า ต่อมาจะเป็นตัว contour สีเข้มแล้วก็สีอ่อนตัวนี้มันจะติ่งเทานิดนึง เดี๋ยวเราจะ swatch ให้ดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสีเข้ม อันนี้ก็จะเป็นตัวสีเทา ซึ่งโดยปกติอ่ะเราก็จะจิ้มจิ้ม แล้วก็ทาตรงนี้ได้เลยปุ๊บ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 เห็นไหม สีขึ้นแป้งนุ่มมาก ฝั่งเนี้ยมันจะดูเล็กเลย ต่อมานะคะจะเป็นตัวแป้งนางฟ้านะคะ ปีนี้ยกให้ตัวนี้ อันนี้จะเป็นที่เราได้จากเฉิงตูประเทศจีนนะคะ ด้านในก็จะเป็นแป้งสีขาวๆประมาณนี้เลย แล้วก็ด้านในนะคะ เขาก็จะมีพัฟนุ่มๆให้หนึ่งอัน เป็นผงแบบนี้เลยนะ แต่ว่า fallout เขาก็มีประมาณหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ ที่พี่ใช้แล้วก็ ตึ้ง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 ไปเลยอ่ะเพื่อนๆดูความมันตรงนี้นะ ความมันตรงหน้าผาก เห็นไหม ก็จะความมันก็จะน้อยลง แต่ว่ามันไม่ได้หนาเตอะโป๊ะไปขนาดนั้น แต่มันจะทำให้ดูแบบ soft ลงเฉยๆ โดยที่ผิวเราก็ยังเป็นผิวอยู่ ต่อมานะคะจะเป็นตัว Natasha Denona นะคะ อันนี้เป็นคอนซีลเลอร์ เราก็จะใช้กบตรงบริเวณใต้ตาแพนด้านะคะ แล้วก็ใช้ปิดพวกรอยสิวอะไรได้เลย ของเราใช้สี สอง เอ็น นะคะ สีก็จะประมาณนี้ มันจะ ออกสี natural นิดนึงนะคะ แบบไม่เหลืองแล้วก็ไม่ชมพูจนเกินไป แต่ว่าส่วนตัวคิดว่ามันออกติ่งๆชมพูอยู่นิดนึง เหมาะสำหรับใต้ตาเลยค่ะ เพราะว่าเราเคยใช้คอนซีลเลอร์ที่ออกโทนสีเหลืองกบใต้ตา มันทำให้ใต้ตามันดูเหลืองจนเกินไป แต่ว่าพอใช้นาตาชาสีที่เป็น เอ็น สอง อ่ะ รู้สึกว่ามันธรรมชาติมากๆ แล้วก็ไม่ตกร่องใต้ตาด้วยค่ะ ให้ให้ความชุ่มชื้นค่อนข้างดี ต่อมานะคะจะเป็นคอนซีลเลอร์ที่เราพกไปเที่ยวบ่อยมากที่สุดนะคะ ก็คือจะเป็น Tarte รุ่นนี้ทาดา จำชื่อรุ่นไม่ได้ว่ามันชื่อรุ่นอะไรนะคะ แต่ว่าเราใช้สี ยี่สิบสอง เอ็น ค่ะ อันนี้จะเป็นหมุนหมุนขึ้นแบบนี้นะคะ เป็น stick แล้วก็ อันนี้เราก็จะใช้ปาดตรง แพนด้าตรงนี้ปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ที่เราชอบอันนี้เพราะว่ามันสามารถเอานิ้วเกลี่ยได้เลย เพื่อนๆดู ปุ๊บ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  นิ้วเกลี่ยแล้วมันกลืนไปกับผิวใต้ตาไปเลยค่ะ ซึ่งแตกต่างกับไอตัวนาตาชาหรือว่า Hourglass ที่เราใช้อยู่มันต้องใช้แปรงค่อยๆ blend blend แล้วก็เอาพวกฟองน้ำมาตบตบตบนะคะ ซึ่งอันนี้ค่อนค่อนข้าง work มากสำหรับการพกพาเพราะเอานิ้วเกลี่ยไปได้เลย สำหรับ item ต่อมานะคะ จะเป็นที่เราชอบก็คือแปรงอันนี้เอ่อยังไม่ได้ล้างนะคะ ของ เค โอ เอส อันนี้เราก็ได้มาจากจีนที่เฉิงตูเหมือนกัน เพื่อนต้องไปเปิดดูในคลิปรีวิวเครื่องสำอางจีนที่เฉิงตูนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะ ลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะคะ แต่ว่าราคาถูกมาก คือที่เราชอบอันนี้เพราะว่าขนมันนุ่มมากค่ะ แล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งเนื้อครีมหรือว่าเนื้อบัตรเนื้อฝุ่นใช้ได้หมดเลยนะคะ สามารถเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยได้ ไม่เป็นเส้นไม่เป็นสามารถทาไอ้คอนซีลเลอร์วางวางแล้วก็ตื้อไปได้เลย ใช้ดีมากดู นิ่มมากนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นอันนี้ blush on นะคะ อันนี้เราจะเอามาไว้ป๊อปตรงหน้าแก้มนะคะของ IN2IT มันก็จะมี shimmer เล็กๆนะคะ อ๋อ สีศูนย์สอง Pony ค่ะ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราสวอชให้ดู มันอาจจะอ่อนๆ นมๆไปนะคะ มา เดี๋ยวเราจะทาให้ดู มันจะทำให้แก้มอะมันป๊อปขึ้น มันคอมพิวรู้ได้มากขึ้น เพื่อนๆเห็นปะ เนาะ น่ารัก เวลาทานะคะ ก็จะมองหน้าหน้าตรงแล้วเราก็จะทาตรงแถวๆแบบพวกโซนตาดำด้านในหรือว่าตาขาวที่มันชิดด้านในอะ แล้วก็เหลือๆก็เอามาปาดปาดไอ้ตรงตานิดนึง แล้วก็เอามา tap tap ตรงจมูกแล้วก็ตรงคางนะคะ ซึ่งมันจะทำให้ Makeup อะมันดูละมุนมากขึ้น เห็นไหม ต่างกันไหม เนาะ สำหรับ Makeup ต่อไปนะคะ ที่เราชอบจะเป็นของ Chanel ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นทาได้ทั้งแก้มทั้งปากนะคะ อันนี้สี Vital Beige มันจะออกเป็น ประมาณนี้ มันบรรยายไม่ถูกอะแดงๆหรอ เวลาทามันอาจจะดูน่ากลัวนิดนึง แดงๆ ส้มๆ ตุ่นๆ แต่ว่าทาออกมาแล้วสวยมาก วันนี้แก้มฝั่งนี้นะคะ เราก็ใช้ตัว Chanel Vital Beige เหมือนกัน เดี๋ยวเราทาให้ดู แต่ว่าปกติเวลาทาเราเราจะทาตั้งแต่นี้ไป ปุ๊บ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  ทาไปด้านหลังอะค่ะ ส่วนด้านหน้าเราก็จะเอาตัว IN2IT ตัวนี้ มาแตะๆด้านหน้าเหมือนเมื่อกี้ มันก็จะทำให้แก้มมันดูแบบมีมิติมีลูกเล่นมากขึ้น ไอเทมต่อมานะคะ จะเป็นดัดขนตานะคะทาดา ตัวนี้อันนี้ได้จาก Wow Color เหมือนกันนะคะ เฉิงตูประเทศจีน ตัวนี้จะเป็นที่ดัดขนตาไฟฟ้านะคะ เขาจะปรับได้สามระดับ นี้จะเป็นระดับสูงสุดแหละก็คือ หกสิบห้า องศานะคะ ดัดได้ตั้งทรงอยู่ทั้งวัน อันนี้มันสามารถดัดได้ทั้งขนตาล่างแล้วก็ขนตาบน ตัวนี้จะเป็นของขนตาบนค่ะ ถ้าถอดออกมาตรงนี้จะเป็นของขนตาล่าง ซึ่งวิธีการสลับก็กดตรงนี้เขาจะมีลูกศรให้ปุ๊บ แล้วเลขมันก็จะกลับหัวไปปุ๊บ แบบนี้แปลว่าขนตาล่าง กำลังทำงานอยู่ โดยปกติเราเป็นคนที่ขนตาทิ่มลงข้างล่างเอาอะไรก็งัดไม่ขึ้นก่อนหน้านี้ใช้โมจิ เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดู อันนี้ก็คิดว่าดีแล้วนะ แล้วหลังจากนั้นพอไปเฉิงตูที่จีนอะแล้วเจอ Wow Color พนักงานเขาแนะนำมาแล้วก็เออ ลองตามมาก็ได้ แต่จำได้ว่าอันนี้ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะคะ หลังจากที่ได้มาก็ใช้ทุกวัน อย่างวันนี้ก็ใช้เหมือนกัน เห็นไหม เห็นไหม แล้วก็ถ้ามีที่ดัดขนตาแล้วก็ต้องมีที่มัสคาร่าค่ะ ตัวนี้ของ CanMake นะคะ อันนี้ใช้หมดไปด้านที่สามของปีนี้แล้วค่ะ ด้านในจะเป็นหัวแปรงประมาณนี้ เห็นไหมเอ่ย เป็นเหมือนหวีซี่ๆ แล้วก็ งัดตั้งขึ้นได้เลย อันนี้อยู่ดีมากอยู่ทั้งวัน เราไม่เคยใช้มาสคาร่าตัวไหนที่มันอยู่ตั้งทนยาวนานขนาดนี้ แต่ว่าข้อเสียของมันคือล้างออกค่อนข้างยากนะคะสำหรับตัวล้างมาสคาร่าตัวนี้ก็คือของ Heroine Make นะคะ เดี๋ยวเราจะ insert รูป อันนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นไอเทมครีมทามือนะคะ โดยปกติเราเป็นคนที่ทำงานเราล้างมือค่อนข้างบ่อย ซึ่งมือจะค่อนข้างแห้งแล้วก็แตกง่ายนะคะ แล้วเราก็ตัวนี้มา อันนี้ได้จากเฉิงตูที่จีนอีกแล้วนะคะ hand cream เป็น hand cream ที่ชุ่มชื้นมากนะคะ มันจะเป็นสีขาวๆแบบนี้ แล้วหอมมาก หอมแบบหอม woody อ่ะ เวลาใช้แล้วรู้สึก ผ่อนคลาย จบไปแล้วนะคะสำหรับของใช้ที่เราใช้แล้วชอบประจำปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับเพื่อนๆนะคะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งของที่เราใช้ยังไง สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างสำหรับสินค้าที่เรารีวิวไปวันนี้นะคะ เราจะปักตะกร้าไว้ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้เลยค่ะ อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ แล้วก็ดูคลิปเก่าๆในช่องได้นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆอยากให้เรารีวิวคอนเทนต์ประมาณไหนสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย Happy New Year ค่ะ